เป็นไงเราไปจึกหนึ่ง
家康様、早く逃げてください。
<laughs> กูอยากจะบ้าตาย
ここは私が食い止めます。
จอกศักดิ์สิทธิ์เอ๋ย จงมอบพลังแก่ข้า
すまぬ直虎、
เป็นไงตายไหม ไม่หืออือเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโหดจังวะ
任せたぞ。
โอเคครับที่ช่วยพี่เกมเราจะมาเล่นเกม WARRIORS OROCHI ภาคที่
法政の策と馬長の勇により北条軍は崩壊。
4 Part ที่ 10 กลยุทธ์ของฮวงเจ๋งและความกล้าหาญของม้าเฉียวทำให้โฮโจพ่ายแพ้โฮโจจิมาสะจึงเป็นพันธมิตรที่แข็งแกร่งของโนบุนากะได้เข้าร่วมกับกองทัพกบฏ
織田信長の有力な同盟相手である北条氏康が反乱軍についた。織田軍の強大な戦力は
และความแข็งแกร่งของตระกูลโอดะ
徐々に削られていく。
ก็ถูกลดลงไปมาก
また信長の持つ腕輪は一つであることも判明した。
หลังจากนั้นก็พบว่าโนบุนากะมีกำไลเพียงเส้นเดียวกลุ่ม
反乱軍にも井伊直虎が拾ったものが一つある。
ส่วน กองทัพกบฏก็มีอยู่เส้นหนึ่ง
腕輪の数では
อีนาโอโทระเป็นคนค้นพบ
完全に互角であった。
นั่นก็หมายความว่าทั้งสองมีกำไลอยู่เพียงเท่านั้น
他の腕輪を信長や妲己に先んじて見つければ、
หากพวกเขาสามารถหากำไลมาได้มากกว่าโนบุนากะและตาจี
この異界の戦いで有利に立てる。
พวกเขาอาจจะมีความได้เปรียบในการต่อสู้มากขึ้น
不正に回っていた反乱軍の逆襲が
กองทัพกบฏ จึงเริ่มโจมตี
始まろうとしていた。
และพร้อมที่จะตอบโต้ในที่สุด นะคนละหนึ่งอันนะครับ
うん。
直虎殿、
ท่านหญิงนาโอโทระ
腕輪のことでまだ悩んでいるのですか？
ท่านยังนึกถึงกำไลอยู่งั้นเหรอ
あ、違うんです。
ไม่ใช่
いえ、それも違わないんですけど。
ก็ไม่ใช่ซะทีเดียวอ่ะคือว่า
今は
ข้า
元の世界でお仕えしていた家康様のことを思い出していました。
นึกถึงท่านเอสึ ผู้ที่ข้ารับใช้ในโลกของข้า
どこにいらっしゃるのかな、
ข้าสงสัยนะว่าเขาอยู่ที่ไหน
また会えるかなって。
แล้วเขาทำอะไร แล้วข้าจะพบเขาอีกไหม
それは心配ですね。
ข้าเข้าใจความกังวลของท่านนะ
この世界に来ているかもしれませんし、
เขาอาจจะอยู่ที่โลกใบนี้ในโลกใบนี้
危険な目に遭っていないといいのですが。
หรืออาจจะอยู่ในอันตรายก็ได้
はい。
ข้า
大変です。
เราพบปัญหาแล้วล่ะครับ
この先で襲われている者がいる模様。
มีคนกำลังถูกโจมตีอยู่ด้านหน้า
敵はダッキなる女と
โดยหญิงที่มีชื่อว่าตาจี และ
呂布です。
ลิปโป้ด้วย
呂布？
ลิปโป้เหรอ
あの鬼神もこの世界に来ているのですか？
ปีศาจผู้นั้นก็อยู่ที่โลกใบนี้ด้วยงั้นเหรอ
鬼神？
เป็นปีศาจ
そんなに強い方なんですか？
เขาแข็งแกร่งขนาดนั้นเลยเหรอ
ええ。
ครับ
私の世界では
เขาคือนักรบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคของเรา
最強と名高い将です。黒い鎧を身にまとった大男で、
แม้ข้าจะไม่เคยเห็นเขาด้วยตา
赤い頭飾りをつけて
แต่ก็ได้ยินชื่อเสียงเรียงนามของเขา
と聞いたことがあります。
มีชุดเกราะสีดำผู้สีแดงและสวมหมวก
あれ？
สวมอยู่บนหมวกเกราะ
私、その人と戦ったことがあります。
เดี๋ยวนะ ชายผู้นั้นเรา
ここに来たばかりの時に。
เคยสู้กับเขามาก่อนนะ
あ、だとすると、
ถ้าอย่างนั้นเขา
腕輪を持っているかもしれません。
ก็คงจะมีกำไลอยู่ด้วย
信長様みたいなすごい力を使ってましたから。
เขาใช้พลัง เหลือเชื่อเหมือนกับท่านโนบุนากะเลย
まずいですね。
ฟังดูแย่นะ
ただでさえ強い呂布が
ลิบโบแข็งแกร่งมากเลยหากว่ามีกำไรด้วยแล้ว
腕輪まで。しかし
เราจะไม่ยอมให้ใคร
襲われている者を放ってはおけません。
ต้องตกอยู่ในอันตรายเช่นนั้น
はい。
ไม่
不安ですが、
เราจะไม่ยอม
助けに行きましょう。
แม้ข้าจะกังวลแต่ข้าก็จะช่วยพวกเขา เอา โอเค มาดูซิจะอยู่เปล่า
敵は脱気と
เยยาสึเออเออเออเอ
場の呂布。貨幣で挑むのは危険です。
โคตรเก่ง
まずは呂布以外の敵を倒し、
แผนที่เล็กจัง
襲われている人たちを救いましょう。
สถานที่แห่งนี้คือที่ใดกันฮึฮึ เอ้ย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 
家康さん、これだけ誘っても仲間にならないんだ。
มา
何度でも申し上げる。
ชืบโอ้โหปีศาจ
この世界の状況もわからぬまま従うなど。
ยังไง อยู่ไหน เอ้ยมาแล้ว
冷え切らない男ね。
เออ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 
いいわ。だったら抹殺しちゃう。
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
このままでは殿が。
เอ้ย จ้า
どいてください。
โอ้ยโดนอะไรวะ
私がお救いしなければ。
เอ้ยไม่โดนใครเลย
先へは行かせぬ。お前の相手は私だ。
มึงไม่มีตัวตนแหละฮะเฮ้เฮ้เออเออโอ้ยโอ้ติด เออเออเออ
あれは
เอ้ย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 
家康様。
โอ้ย
よかった。
อืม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 เพิ่งจะเห็นหรือไง
それに
เออเออตายที อย่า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 ไม่โดน
母上、
อืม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 เออ
泣いてはダメです。ダメすぎます。
โอเค
今は
มาเดี๋ยวลุยเองคนเดียวก็ไหว
家康様を速やかに救うのが最善。
มา
うん、
อืมอืม
新入りの言う通りだ。
เอาไป
我らの手で殿と稲を助け出さん。
อีอี อีไม่โดน เอาเอาเอาใหม่เอาใหม่โอ้ยโอ้ยเออเออ
あら、
เออ เออเออ
家康さんの他にもお客さん？
เฮ้ย
呂布さん、
ลบไปเว้ย
楽しめそうでよかったじゃない。
อือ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 
どうせ雑魚。
ชืบชืบชืบโอ้ติดติด
母上、
เออเออ
無茶をしないでください。
เอาหนวกหูนะ
ごめんなさい。
ขอโทษค่ะ จ้า ทำไมมันอยู่ปลายโอ้โหเตะไม่โดน เออเออเออ เออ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 ตายสักทีดิเฮ้ย เออเออเอาดูดู เออ เออ ตรงนี้อีกสอง ปึ๊บอ้าวหายไปไหนวะโอ้โหอยู่นี่เองเอาเอาเอากันเก่งกันเก่งกันเก่งนะเหรอเฮ้เฮ้เฮ้เจอตัวอื่นหน่อยเป็นไง กันไม่ได้แล้วสินะ กันไม่ได้แล้วสินะฮะ เจอชิดหลงหน่อย สับหัวไม่โดน เออเออเออ อย่า ท่าอะไรก็ไม่รู้
見事なる働きよ。その心意気あっぱれなり。
อืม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  ฮ่า เออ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  เฮ้ย โคเดะ เออไม่โดน เอาอีกทีเอาโอ้โหไร้กาด ตรงนี้ใครครับ ตืบตืบตืบ อืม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  เอา ล็อกเป้าเหรอโอ้โห Rider Kick <laughs> เออ รองเท้างั้นเหรออาวุธ ใช่รองเท้าจริง เออ ไปไหนแล้ววะ มันโดนไหมเนี่ยมากินเนี่ยเอามันเอายังไม่ตายนึกว่าตายแล้ว เฮ้ยกันเก่ง นี่ไงเรา หลบโว้ย ฮอนดะทาดาคัตสึ หลบหน่อยจ้า เอาละเด้อ
ようこそ、
โอ้เพียบเลย
ようこそいらっしゃいました。
ตันกง
こちらに来ると分かっておりましたぞ。
เย่เย่เอา
さあさあ、兄弟殿、
มีเหมือนกันอย่างนั้นเหรอ
我らで皆様をもてなしましょう。
ซิมาเชล เฮีย ตายเรียบ
なぜ私がこいつの下で。
ไม่โดนโอ้
まあいい。目障りな連中は消してやる。
ไปไหนวะ อยู่เฉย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 เด้ ไอ้โอ้ย ไอ้ใจเย็นโอ้โหมาสองนี่ไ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 ง เอาเด้เอาเด้เอาเด้เอาไว้โคตรโหด Rider Kick ไม่ตายด้วย
新旧殿の采配には困ったものだ。
เรียบร้อย ไหนตันกง โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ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 ้ย
傷がついた。
เฮ้ยโอ้โหโอ้โห ท่าอะไรเนี่ย ท่าอะไรท่าอะไร ทำไมกูเตะไม่สตันแบบนั้นบ้างล่ะฮะ มา ตายจ้ะ
なんと素晴らしい武勇。
ไงล่ะ
これは呂布殿が興味を示されそうですな。
โอเค ตรงนี้มันจะเปิดใช่ไหมประตู ขอบคุณมาก ไม่งั้นคงต้องเดินอ้อม
見事だ。これからも頼みにさせてくれ。
เมื่อไหร่จะได้เล่นสักทีว่าพวกเทพเนี่ย
あらら、新旧さんやられちゃったみたいよ。
อย่า
少しは骨のあるやつがいるよう。
ลงไปลงไปลงไป ลงไป เอาไปกิน อย่า ไอ้
否は
ไอ้ยะ
方たちの娘。
อีชืบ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 
私とて鬼神の娘。
นี่
一歩たりとも引く気はない。
สับหัวไปไหนละ เอาตายแล้วโอเค เราไป โอ้โหตรงนี้มันน่าว่ะ เอาซะหน่อย ไม่ตายด้วยโอ้เลือดยังไม่ลดเลย เอาไป ช็อตไฟฟ้า โอ้ยเนี่ยโดนช็อต เอาหายอีกแล้ว เผลอไม่ได้นะชอบเดินกลับ โอ้ติด เอาอีกแล้วเจอดาบใหญ่ เจอดาบใหญ่ทีไรโดนกันทุกทีเดี๋ยวมานะขอเคลียร์ตรงนี้ก่อน ตรงนี้สองตัวเอาซะหน่อย เล่นซะหน่อยเว้ย มา อะไรก็ไม่ได้รออะไรนี่ ไม่เคยรออยู่แล้ว เอาไป ฮ่า เป็นไง โอ้โหไม่ตายสักตัว ไอ้สองตัวนี้ยังอยู่กันครบเลย
いつか返すぞ。
มาแล้ว
まさに武人の極みですね。
ติด ถึงแล้ว
そこまでやるとは思ってませんでした。
อ้อมแป๊บนึง โอเค อยู่ไหน ไหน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 มา หลิงฉีโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้โหโหดจังเดี๋ยวใจเย็น
貴様の相手、鬼神の娘が務めよう。
อย่าบัฟเว้ย
覚悟しろ。
อย่าบัฟเว้ย ก็บอกว่าอย่าวับ บอกว่าอย่าบัฟมึงไม่เข้าใจ ตรงไหนงั้นเหรอ มันตีไกลปะ ตายสักทีไอ้ผีบ้า โอ้โหสักทีเหอะพ่อคุณ ก็แค่เนี้ยเอามา ฮือฮือฮือ ไปไหนแล้ว คิดจะสู้โอ้โหก็เด้งมาสักไกลเชียวเอา ตูมเป็นไงพระเอกเขาไม่หันหลังเพราะหันหลังให้ระเบิดกัน ตัวนี้เคยชอบนะแต่ skill มันน้อยมาก ตอนเนี้ย โอ้ยโอ้ buff เหรอโอ้โหโอ้โหใจเย็นนะ ขอโทษนะนี่
申し訳ありません。
<coughs> ไปกลับไปหาเราลิปโปซะ ไอ้
お見事です。
โอเค
私も見習わなければ。
Rider Kick คิก
母上こそ天下無双なり。
แหงอยู่แล้ว
これで少しは自信を持ってくれるといい。
เยียบเลยเออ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 อ้าว
霊気を倒すとはなかなかやるな。手応えがありそう。
ย่า
ちょっと呂布さん、勝手な真似しちゃダメよ。
อยู่ไหนอ่ะ
まだ目の前の人たちを片付けてないでしょ。
ต้าจี เป็น เทพ
ならばさっさと終わらせてやる。
มั้ง ต้าจีเนี่ย ไม่รู้เลยจำไม่ได้แล้วไปอ่านอยู่ เปิดไหมตรงนี้
うせろ雑魚ども。
ขอบใจ โอ้ริปโป้มันบัฟไปแล้ว
殿、
เฮ้ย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 
お逃げください。
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว ริปโป้
なんという部下。主は影が守護せ。
ไปช่วยไปช่วย เดี๋ยวกันนะ <laughs> ตอนนี้ยังไม่พร้อมเออเออเออ
徳川家の方々が次々と。このままじゃ家康様が危ない。
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหดูดิดูดิเปิดโอกาสไม่ได้เลยขนาดแค่มอนปกติกูยังจะแพ้แล้วจะเอาอะไรไปสู้มึง เออเออเอออย่าเพิ่งตายแล้วกันนะ เออโอ้ เอาเก่งนักเหรอเราฮะ เอาไปกินตายซะ
これで勝ったと思うなよ。
คิดว่ามันจะจบแค่นี้ เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยไม่โดนเลย กดยากกดเย็นแล้ว skill เนี่ยเอา เอาไปอีก ใช้จนกว่ามันจะตายเนี่ยแหละเอาพอมันจะตายก็ตายซะดื้อๆเลยเอา เปิดประตูกุญแจ ส่งกุญแจมาโว้ย โอ้ย เออ เออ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  เฮ้ยโอ้ติด ส่งกุญแจมา เอาไป เอาแล้วไปปล่อยอยู่ไหนวะนั่นน่ะ ลบปล่อย เปิดแล้ว โอเค มาริปโป้ เอาละจะตายหรือไม่ตายเด็กก็รู้แล้ว
家康様は天下のために必要な方なんです。だから絶対に生きてもらわないと。たとえ私の命に代えても。あれ、私、恥ずかしい。
面白い。
ชุด <laughs> ล่อแหลมมาก เป็นไอ้นี่นะครับไอ้กำไรนะครับของโอเวอร์โรลอสนะครับ กดใช้ได้เหรอโอ้ ก็ต้องอย่างนั้นมา เอ้ย ติดปีกเว้ยโอ้โหมันนติเลยอะเดี๋ยวกูกดบ้าง
もはや家康などどうでもいい。
เออเออ ฮ่ากูจะไม่ยอมให้มึงฆ่ากูหรอก
俺を楽しませてみろ。
มากูมีอีก
なんでしょ
เอาไปกิน เนี่ย
共に勝利を。
เป็นไงเป็นไงลดไปจึกหนึ่ง <laughs> กูอยากจะบ้าตาย จอกศักดิ์สิทธิ์เอ๋ย
主、
จงมอบพลังแก่ข้า
すまぬ直虎、
เป็นไงตายไหม ไม่หืออือเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโหดจังวะ
任せたぞ。
ลิปโป้
あっちも腕輪を使えるようになったんだ。これでオロチ様も。
ขอโทษนะ ก็ยังไม่ตายอีกกูกดเรื่อยๆ มาว่ะนางฟ้าแต๊ะ มันก็โหดเกินเดี๋ยวเดี๋ยว เอามา โอ้ย โอ้ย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  ใจเย็น ตายอีกที
少しは楽しめた。その力、
ดอกไม้จงเบ่งบาน
次までに使いこなして。
มันไม่เพิ่มเลือดให้หน่อยเหรอวะ เอาซะเกือบแย่
なんとか呂布さんを退けたみたいです。
ไอ้ ท่าใหม่เย่เย่ในที่สุดก็ได้เล่น
見事なる働きよ。
ระบบใหม่สักที
その心意気、あっぱれなり。
เอาหมดแล้วโถ่เอ้ย
呂布さん帰っちゃったの？もう仕方ないわね。みんな、私を守って。
ชืบชืบชืบ
時すでに遅しですよ。
โหเพียบเลยเอาไปดิ
全軍、
มา
ラッキーを狙ってください。
ไอ้ อย่าอย่าอย่า
腕輪の力は
อย่า
いつでも使えるわけだ。よほど強い気持ちを抱いた時だ。
ยังไม่ตายด้วยร้องกันอย่างเดียวเลย ร้องกันอยู่นั่นแหละ ฮือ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  ไข่ เย่ สุดยอดของน้องไข่ต้าจีใช่ไหม เฮ้ย โอเค ได้พลังมาแล้ว มา ยา เอาไปกิน แล้วมึงตายก่อนนะติ <laughs> ยังไม่ทันลงเลย แพ้เหรอ มาดิมาดิฉันไม่ใช่คนเดิมอีกแล้วโอ้ยเดี๋ยว ใจเย็นย่อ เอาไว้ไม่โดน
これからも頼みにさせてくれ。
เฮ้ย มา เพลงโคตรเล้าหลุย มาต้าจี
恥ずかしい格好。恥ずかしすぎて直視できない。
โอ้ลดไปจึงหนึ่ง โอ้โห กระจึงหนึ่ง
そのまま赤くなって倒れちゃいなさい。
อยากจะบ้า เอา
その腕輪はもらってあげるから。
มาดิมาดิ มาดิมาดิมาดิ โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ เลือดน้อยๆอยู่ เปิดโอกาสไม่ได้
何でしょ
ท่านี้มีประโยชน์มากครับ เอาไว้ใช้ตอนคับขัน อี เอาไป อย่า ใช้ยา
やられちゃった。残念。
ปิดท้ายตายซะแล้ว
でも面白いものが見られたからいっか。ダッキさんに逃げられちゃいました。
เฮ้ย
でもでも
ทำไม
私たちの勝利ですよね。
ไอ้นี่ยังเป็นแบบนั้นอ่ะแล้วทำไมตอนนี้มันเป็นแบบนี้ไปแล้วอ่ะ
ダッキがこの敗戦でおとなしくなるといいのですが。
เราใช้กำไรได้แล้วครับ เย่
危ないところを救われたな、
เจ้าช่วยข้าจากอันตรายเนอะนาโอโทระ
直虎。素晴らしき働きよ。
เป็นการแสดงที่ยอดเยี่ยมมากเลย
本当に素敵でした。
ท่านช่างน่าชื่นชมนัก
イナの目には
ข้า
直虎様の姿がしっかり焼き付いています。
ละสายตาจากท่านนาโอโทระไม่ได้เลย พูดอะไรหน่อยดีวะ
そんな、あんな格好
ไม่นะ น่าอายจะตาย
恥ずかしい。
ได้โปรดลืม
忘れてください。
สิ่งที่เห็นไปเถอะ
いいではありませんか。
ยังไม่หมด เลยไม่ใช่หรือ
腕輪の力を引き出し、
ถ้าสามารถดึง
そして主君にも会えた。
พลังของกำไลออกมาได้นี่
直虎殿の悩みは
มิหนำซ้ำยังได้พบกับนายท่านอีกครั้ง
全て解決できたのですから。
เรื่องนี้น่าจะคลายความกังวลของท่านไปหมดแล้วท่านหญิงนาโอโทระ
確かにそうですね。
ก็จริงอย่างที่ท่านว่านะ
リクソンさん、
ท่านลกซุน
いろいろ相談に乗っていただいて
ขอบคุณที่ช่วยเหลือข้ามาตลอดนะ
本当にありがとうございました。この力でも
ข้าจะพยายาม
っと皆さんのお役に立てるよう頑張ります。
ใช้พลังนี้เพื่อช่วยเหลือทุกคน
期待しています。
ข้าคาดหวังในตัวท่านนะ
信長にダッキや呂布、
เราไม่รู้ว่าโนบุกะตาจีและลิปโป้กำลังวางแผนอะไรอยู่
彼らの考えは分かりませんが、これからも戦いは避けられないでしょうから。
แต่เราคงหลีกเลี่ยงการต่อสู้กับพวกเขาไม่ได้แล้ว
家康殿、
ท่านเอสึ
あなた方も
ท่านพอจะให้เรา
力を貸していただけませんか。
ยืมกำลังได้หรือไม่
なるほど。
อย่างนี้เอง
そのようなことになっていた。
ทั้งหมดนั่นเป็นสิ่งที่เรียนรู้มาสินะแน่นอน
無論、我らも協力させてもらおう。
จะช่วยพวกท่านทุกวิถีทางที่ทำได้เลย
家康様、
ท่านเอียยาสึ
ありがとうございます。
ขอบคุณมากนะคะ
それにしても
ถึงอย่างนั้น
ダッキ
ต้าจี
ですか。
นางผู้นั้น
かつて彼女に会ったことがある。
ข้ารู้สึกเหมือนเคยได้ยินชื่อนางมาก่อน
その時
ในตอนนั้น
隣には
มีใครอยู่เคียงข้างนางบ้างไหม
もっと大きな存在が。
หรือพลังที่ยิ่งใหญ่กว่านี้อีก
気のせいでしょうか。
บางทีอาจจะคิดไปเองก็ได้
太平の世、
มาแล้ว
気づかねばならぬ。
โชกุนผู้รวบรวมแคว้น ไม่ใช่ดิผู้รวบรวมญี่ปุ่นให้เป็นหนึ่งเดียวนะครับโทกุกาวะอิเอยาสึ
射抜いてみせます。
ใครวะเนี่ย อินะเป็นลูกของฮาดาคัตสึนะครับ
影、
เฮ้ย
水産。
ฮันโซฮัตโตริฮันโซนะครับ มีโอ้โหได้บี <laughs> เออแต่อาวุธก็เยอะอยู่โอเค หยวนหยวนกันไป <laughs> อันนี้ อ่ะ อันนี้ย่อย นี้ขาย โอเค พอแล้ว น้อยหนึ่ง มีคุยต่อไหม น่าจะมีแหละก็มีทุกรอบอ่ะเนอะ
腕輪の力は
ฉะนั้นท่าน
いつでも引き出せるわけではない。
จึงไม่อาจดึงพลังของกำไลออกมาได้ตลอดเวลา
よほど強い思いや
ต้องใช้ความรู้สึก
覚悟を抱いた時だけ
หรือความมุ่งมั่นอันแรงกล้า
ということか。
จึงจะใช้ได้
あれに秘められた力は
กำไลนี้บรรจุพลังของเทพแห่งความรักและความงดงาม
美の女神アフロディーテ。
อาโฟไดตี
おそらく
ซึ่งตอบสนองต่อหัวใจอันงดงามของท่านหญิงนาโอโทระ
命を落として主君を守ろうとする
ที่ยอมเสี่ยงชีวิต
ナオトラ殿の美しい心に感応したのだろう。
เพื่อช่วยเหลือ นายท่านของท่าน
そんな、
มาไม่นะ
美とかあの格好とか
พูดถึงความงดงามที่ชุดปลาตานั่น
本当に恥ずかしい。
น่าอายจัง
いえ、
ไม่เลย
誇らしいことではありませんか。
ท่านควรภูมิใจนะ
仲間も次々に増えていますし、
เรากำลังรวบรวมพันธมิตรมากขึ้นเรื่อยๆและกลายเป็นกองทัพที่น่านับถือ
こちらもかなり力をつけてきましたね。
ええ。
นั่นสิ
腕輪探索を続けつつ、
ในขณะที่ยังคง
そろそろ
หากำไรอยู่
織田軍の戦力も削りたいところです。
ก็ถึงเวลาที่จะเริ่มลดจำนวนกองทัพโอดะลงแล้วจะโจมตีเช่นไรดี
しかし、どこを攻めるか。
一つ
มีพลังหนึ่ง
気になっている勢力が
ที่ข้าจับตามองอยู่พันธมิตรดาเตะและวุนก๊ก
信長と盟を結びながら生還に徹している
ซึ่งมีพื้นฐานแล้วเป็นพันธมิตรของโนบุนากะ
伊達と義の連合軍だ。
แต่ก็ยังมิได้ลงมือใดๆพวกเขากำลังรอ
彼らは何を考え、戦に協力しないのか。
ที่จะร่วมการต่อสู้ครั้งนี้
もしかすると
บางทีพวกเขาอาจจะถูกบังคับให้ร่วมมือเช่นกัน
強引に従いながら信長に反乱する気を伺っているのかもしれん。
และพวกเขาก็กำลังรอโอกาสโจมตีโนบุนากะ
ならば
งั้นเรา
話を聞いてみてもよいのでは。
ก็คงเข้าหาเขา บางทีพวกเขา
あちらに応じる気があれば
อาจจะตอบสนองไปในทางที่ดี
です。
わかりました。では、
เช่นนั้น
我々で接触してみましょう。
เราก็ไปกันเถิด อ๋อ โอเค อีนาโอโทระนะครับมี skill ใหม่นะครับซึ่งเดี๋ยวก่อนนะเราจะทำอะไรวะ <laughs> ไปดูความสัมพันธ์หน่อยดิ อ่ะ ของเขามีนะครับ
レンさんってすごいですよね。
เหลือเชื่อเลยปูหูหยิน
強いし優しいし美人だし、
ท่านแข็งแกร่งใจดีและงดงาม
非の打ちどころがありません。
ท่านสมบูรณ์แบบมากเลย
それに比べて私は
แล้วพอมาดูข้าสิ
井伊家当主としては頼りないし、
ข้าก็แค่ ข้าควรจะเป็นผู้นำของตระกูลอีแต่ลูกชายข้ากลับเหมาะสมซะยิ่งกว่า
息子の方はしっかりしてるし。直虎殿、
ท่านหญิงนาโอโทระ
そんな風に言わないで。
ท่านมิควรดูถูกตัวเองเช่นนี้
あなただって強くて綺麗で
ท่านแข็งแกร่งงดงาม
とても魅力的だわ。
ท่านมีคุณสมบัติที่ดีมาก
でも
แต่ว่า
レンさんみたいに完璧じゃないし。
ข้าก็ไม่ได้มีความสมบูรณ์แบบเหมือนกับท่านนะ
まあ、私が完璧だなんて
ข้านะห่าง
そんなことはないわ。
ไกลจากความสมบูรณ์แบบมาก
弱点だってたくさんあるもの。
ข้ารับรองได้เลยว่าข้ามีข้อบกพร่องอยู่มากมาย
本当ですか？
จริงเหรอคะ
ぜひ教えてください。
ได้โปรดบอกข้าหน่อยสิว่ามันคืออะไร
そうね。
นั่นสิ
もう少し仲良くなったら
ไว้คราวหน้า
特別に教えるわ。
ข้าจะเล่าให้ฟังแล้วกันนะ
はあ、うまくはぐらかされちゃいました。
ท่านยังรู้วิธีรับมือกับคำถามที่อึดอัดได้อีกด้วย <laughs> โอเค ขอจบเพียงเท่านี้ยังไงใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยไว้เจอกันใหม่พันหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย